โอเคครับก็กราบสวัสดีกันนะครับวันนี้วันนี้ผมจะมาสอนโหลด Minecraft ไอ ดี แท้นะครับ แบบฟรีนี่ ตัวนี้นะ โอเค <coughs> ก่อนอื่นเลย ทุกคนต้องไปดาวน์โหลดมาก่อนเนี่ยดาวน์โหลดตัว Minecraft แท้เนี่ย นะไปที่เว็บ Minecraft แล้วก็ดาวน์โหลดมาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้โอเคนะ ไปกดอ่าดาวน์โหลดอยู่ที่ลิงก์ผมก็ได้ ผมเข้าไปดู แล้วก็ไม่ได้มาแจก ไอ ดี นะจะมาสอนวิธีโหลดฟรีนะ วิธีเอาไว้นี่เล่นได้ปกตินะ ก็กด play ไป มันช้ากลัวมันมีปัญหาอีก เมื่อกี้ผมอัดไปแล้ว แล้วมันมีปัญหากดเล่นได้เลย เพราะว่านี่เป็นไอเล่นได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผมออกให้ดูอันนี้ผมไม่รู้เลยนะ ไอ ดี นี่อะไร เพราะว่าก็ไม่รู้นั่นแหละอันหนึ่งนะนี่เดี๋ยวมันออก ไอ ดี ยังไงวะเนี่ย เออ เออจะมาสอนเสือกออก ไอ ดี ไม่เป็น อ่า นี่ เห็นปะ <coughs> ผมไม่รู้เลย ไอ ดี คืออะไร อ่านะ โอเค เมื่อคุณโหลดเสร็จแล้ว คุณก็มานี่ เข้านี่เลย เข้าเว็บ เอ็ม ซี ไม่ใช่ตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ easy easy mc io เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ โอเคนะ ก็ไม่ต้องไปเข้าหรอก ก็แค่กดเข้าไปที่ลิงก์ แล้วคุณดาวน์โหลดตัวนี้มา เป็น ถ้าคุณใช้เป็นเวอร์ชัน Apple คุณก็ดาวน์โหลด Apple ถ้าคุณใช้ Windows ก็ดาวน์โหลด Windows นะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จคุณจะได้ตัวนี้มา ผมไม่ได้สอนเร็วใช่ไหมโอเค ไม่ได้ แล้วตัวนี้มา คุณกดเข้าไปเลย ผมเอามาโชว์ที่หน้านี่ โหลดแล้วต้องเอามาโชว์ด้วยนะ เนี่ย วิธีกดโชว์ก็เนี่ย Search to desktop อ่า ถ้าคุณอยากเอามาโชว์ก็เอามาโชว์ ไม่ต้องไอ้เดี๋ยวเอาอันนี้ลงกันลกจังวะ โอเค นี่คือ Minecraft นี่คือ ไอ ดี เมื่อกี้ วิธีล็อกอินก็แค่แค่คุณก็แค่กดล็อกอินนะนะ โอเค วิธีง่ายๆ คือกดไว้ตรงนี้ให้มันรอ เข้าใจใช่ไหมให้ให้กดไว้ให้มันอยู่ตรงนี้นะ อ่า กูพูดอะไรมาเมื่อกี้ อ่า เอาใหม่นะ แล้วก็ ให้คุณกด get ตรงนี้ get เนี่ย get account เนี่ย โอเคนะ เร็วหน่อยสิวะเออไม่ใช่ กด get inbox มาช่างกัน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ ไอ ดี เดิมผมนะ เดี๋ยวกด re get new account นี่ไง นี่เห็นปะเขาจะให้อันนี้มา ให้คุณกด copy ตรงนี้ ปั๊บไป เมื่อ copy เสร็จให้คุณเข้าตรงนี้ แล้วก็เอาตรงที่คุณ copy มากด V ปั๊บทับไป แล้วก็กด redeem ไป กดตรงนี้เลย นี่ คุณก็จะได้ นี่มา อ่า เห็นปะพอคุณได้ปุ๊บ ให้คุณกด เอ่อ เอาตัวเดิมเนี่ย เอาตัวเนี้ยมาใส่ตรงนี้ แล้วก็คุณก็ใส่รหัสอะไรก็ได้เท่าที่คุณอยากใส่อะอยากใส่เฮียอะไรก็ได้เนี่ย อ่ะ อ่ะ ใส่ปุ๊บ ใส่มั่วเลย แล้วก็กดล็อกอิน เฮ้ย อย่าเพิ่ง inbox อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง โอเค แล้วก็กดล็อกอิน รอนะ ใส่มั่วเลย ใส่ยังไงก็ได้ แล้วแต่คุณ นี่ คุณก็สามารถเข้าได้เลย แล้วก็เล่นได้ตามปกติ พันเปอร์เซ็นต์ถ้า มีปัญหานะเนี่ย คุณโหลดเสร็จกด play เลยเนี่ยเห็นปะ กด play ดูเลยก็ได้ เพราะว่าโหลดเสร็จละ เห็นนะนะมีปัญหาอะไรก็ทักมาได้ ผมทิ้งไว้ตรงนั้นละ เอ่อ ทิ้งไว้ด้านล่างนะ มีปัญหาอะไรทักมา โอเคนะ ก็ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ